ลดกระหน่ำ Summer Sale สองพันยี่สิบ Chevrolet Trailblazer ดีเซล สองจุดห้า แอล ที ใหม่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ราคาล่าสุด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รอบที่แล้วเรารีวิวไปมีเก็บสีบ้างหลายชิ้นนะ วันนี้นี่ฝาโปร่งเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะ มาด้วยสีดำเท่ๆนะฮะรอบคัน ด้านหน้านี่เก็บเรียบร้อยนะฮะแถบขวานี่บางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำนะฮะรอยไม่เยอะเราก็ขัดให้ท่านนะฮะบางชิ้นเยอะก็ทำไปเลยนะแต่แถบนี้โดยส่วนใหญ่จะขัดซะเยอะนะอันนี้ขัดขัดนะยังเหลือขนแมวบ้างบางๆเบาๆไม่เป็นสาระสำคัญก็ตามในรีวิวยกแรกเลยอ่ะให้ดูวันนี้สีสันวันนี้เก็บขึ้นมาแล้วสวยขนาดไหนเนียนขนาดไหนนี่ดูพร้อมกันเลยนะฮะสีเนียนสวยใสตลอดทั้งแถบเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะขัดนะฮะทำเป็นบางชิ้นตามรีวิวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวฉบับดั้งเดิมกันก่อนเลยฮะว่าก่อนเก็บงานสภาพเป็นยังไงไปดู สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งทรง พี พี วี กันบ้างดีกว่านะครับโดยเฉพาะคนที่งบไม่เยอะฮะแต่อยากได้รถ พี พี วี ที่สมรรถนะยอดเยี่ยมแล้ววันนี้บอกเลยนะรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Chevrolet Trailblazer Diesel สองจุดห้า แอล ที Auto ขับสอง ไม่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร Chevrolet Trailblazer ครับนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งทรง พี พี วี ครับเป็นแบรนด์จากค่ายฝั่งอเมริกันนะฮะแม้ว่าปัจจุบันนี้บริษัทแม่นี้เลิกกิจการไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยแล้วนะฮะแต่ว่ายังมีสาวกที่ค่อนข้างเหนียวแน่นในประเทศไทยนะฮะและด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทำให้ง่ายต่อการดูแลรักษาหาอารมณ์อะไหล่และที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะฮะได้ชื่อว่าเป็นญาติห่างๆของ Isuzu Mu X ครับเพราะฉะนั้นยังมีอะไหล่ในหลายๆส่วนเลยที่สามารถใช้ของ Isuzu ทดแทนกันได้ยกเว้นตัวเครื่องนะฮะเครื่องนี้จะเป็นของเชฟโดยตรงเลยอ่าวันนี้คือตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายล็อตสุดท้ายเลยก่อนที่บริษัทจะเลิกทำตลาดในประเทศไทยนะฮะกับคันนี้เลยฮะ สองพันยี่สิบ Chevrolet Trailblazer Diesel สองจุดห้า แอล ที Auto ขับสองใหม่ ห้ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ แท้ๆเลย ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ โอ้โห เรียกว่ารถบ้านสายจอดมาอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเพิ่งล้างเสร็จ คันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันเลยว่าสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหน มีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มหรือเปล่า มาดูพร้อมกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น Minor Change และเรียบร้อยนะ ปี สองพันยี่สิบ แท้ก็จะกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลย ด้านบนจะเป็นโครเมียมลากยาวๆ ตรงกลางโลโก้สวยๆ ด้านหน้ากระจังหน้าสีดำเงา มีถลอกนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวเก็บสีให้ท่านนะครับ จบคลิปนี้เดี๋ยวเก็บสีฝั่งนี้คงไม่ต้องเก็บนะฮะ ไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector นะฮะ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อปนะ แต่ก็ยังมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งเลยฮะ นี่ไฟตัดหมอกสวยๆเลย อ่ะฝาโปร่งกันก่อน จริงๆต้องบอกว่ารอยใหญ่เนี่ยไม่มี แต่ปัญหาคือขี้นกเยอะมาก แล้วก็กัดสีเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่รอดครับไม่รอด ฝาโปร่งเดี๋ยวต้องเก็บสีให้ท่านนะฮะ อ่า แต่ผิวเดิมจริงๆ ถือว่ายังบางยังใสมาด้วยสีดำมุกเท่ๆแบบนี้เลย กันชนดูแล้วก็รอยเยอะ กระจัดกระจายหลายจุดเลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นกันชนก็เดี๋ยวเก็บสีให้ท่านทั้งชิ้นเช่นกันนะ อ้าวมุดกันหน่อยครับ ช่วงล่างด้านหน้ามุดลงไปแล้วยังสวยมากนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร มาต่อภาพรวมแถบขวากันเลยนะ แถบขวาโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ประตูสองบานโอเค ถือว่าสวยใช้ได้นะฮะ จะมีก็แก้มที่ดูแล้วไม่รอด รอยค่อนข้างเด่นค่อนข้างชัดค่อนข้างลึก มีแก้มที่อาจจะเก็บต้องเก็บสีแหละนะ เท่าที่ดูแก้มเนี่ยเก็บแน่ แต่ประตูดูแล้วขัดได้ เพราะผิวยังโอเครอยไม่เด่นมาก ขอไปยังจัดว่าบาง ด้านหลังมีขนแมวนิดหน่อยนะฮะ กับมีสะเก็ดนิดนึง แต่ดูแล้วขัดดีกว่านะ เพราะด้านบนสวยมาก ด้านล่างขนแมวบางๆ เชื่อว่าขัดดีกว่าขัดได้นะ ให้มันจางๆเอา ส่วนนี้ก็ขัดไป ขัดไปนะฮะ มือจับเจ้าของเดิมใส่ตัวไอตัวอะไรฝาครอบมาแต่ไม่ค่อยสวย ขออนุญาตถอดทิ้งแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขัดสีไป บันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยใช้ได้ กระจกข้างเป็นโครเมียมนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้ด้วย เรียบร้อย เอาปีนกันหน่อยอ่ะด้านบนมีตัวยึดแหลกหลังคาให้ก็ยังใช้ได้ยังสวยดูดีนะ หลังคาก็ดูแล้วโอเค อาจจะมีขี้นกบ้างนิดหน่อย แต่ดูแล้วก็ไม่เป็นสาระอะไร เพราะว่ารถมันสูงไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้ว ขอไปยังบางปล่อยตามธรรมชาติไปเลย ตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลย แล้วแม็กสวยมากครับ หน้าเงาร่องดำเท่ๆแบบนี้เลย ก็ถือว่ายังดูดีนะฮะ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง แล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นกู๊ดเยียร์รุ่น Wrangler Territory เอช ที เบอร์ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด เลยครับ โอ้โห ขอบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ แต่ดอกสวยนะเพราะไมล์เขาน้อยฮะวิ่ง ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองโอ้โหดอกคมกริบเลยพี่น้องเอ้ยดอกสวยมากดอกยังเต็มอ่ะใช้กันได้อีกสามปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะฮะแม็กหลังก็สวยใช้ได้นะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงได้ยางปียี่สิบเอ็ดของกู๊ดเยียร์นะฮะโอ้โหดอกสวยมากดอกนี้ยังเต็มๆเลยฮะพี่น้องยังลึกยังนิ่มได้กันอีกสามปีแน่นอนแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมเปิดมาแล้วนะประตูหลังขวาแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในนะสวยแห้งสนิทเดิมหมดเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรอาเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วครับเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในฮะหัวน็อตเดิมหมดนะฮะตัวอักษรไม่มีตัวอักษรคมกริบเลยน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรตัวอักษรคมๆเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยฮะสวยเลยนี่ไม่มีชนไม่มีความอะไรซอกในก็เดิมหมดฮะแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีถอดนะครับด้านหลังก็ดูไปดูมาก็คล้ายๆ มิว เอ็กซ์ นะคล้ายๆเลยจะมีไฟที่แตกต่างนิดหน่อยนะครับก็สวยงามเรียบร้อยใช้ได้มาแบบโล่งๆไม่มีสปอยเลอร์อะไรให้นะกระจกเดิมๆของ จี เอ็ม นะฮะพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายโอเคนะฮะฝาท้ายดูแล้วสีสันใช้ได้ยังสวยดูดีรุ่นรองท็อป แอล ที ไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนหลังสามารถเก็บเป็นหย่อมๆได้นะฮะเพราะว่ารอยนิดหน่อยกระจิกกระจุกกระจิกไม่แบบไม่เด่นไม่ชัดเนี่ยสามารถเก็บเป็นกระหย่อมกระแหย่มได้นะฮะที่เหลือก็ขัดไปแล้วกันเนี่ยที่เหลือด้านบนก็ขัดไปนะฮะอ้าวมุดกันหน่อยฮะล้อไหลยังอยู่ไหมยังอยู่ดีฮะแหนบชัดซีเพลาล้อช่วงล่างสวยงามฮะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอะไรรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะเปิดปิดด้วยมือเท่านั้นอ่ะเปิดไม่ยากครับเปิดขึ้นมาแล้วตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทเลยฝาท้ายน็อตเดิมหมดนะไม่มีขยับอะไรฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดนะฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งหลังเดิมหมดเลยนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแถบซ้ายเท่าที่ดูมีแผลนิดนึงตรงนี้อ่าเดี๋ยวเก็บสีให้ด้านมีถลอกหน่อยนะฮะอ่าก็จะเก็บแค่มุมพอนะด้านบนยังดูดีก็ขัดไปประตูดูแล้วรอด <laughs> ไม่มีรอยอะไรรุนแรงขัดไปอ่ะขัดไปประตูขัดไปแก้มซ้ายขัดไปนะเท่าที่ดูแถบซ้ายก็สวยนะค่อนข้างสวยกว่าฝั่งนู้นจะมีนิดเดียวคือตรงนี้เท่านั้นเองบันดงบันไดของเดิมโรงงานมือจับฝาครอบไม่ค่อยสวยขออนุญาตเดี๋ยวขอถอดทิ้งให้นะฮะแล้วขัดสีไปกระจกข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะอ่ะล้อกันต่อดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแม็กหน้าซ้ายมีรอยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นสาระสำคัญช่างมันเพราะว่าภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังดูดียังดูสวยนะครับยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ ไมล์ห้าหมื่นเก้า โอ้โห ดอกสวยมาก ดอกยังคมมากนะฮะ ยังนิ่มยังลึกได้อีกสามปีสบายๆ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ล้อสุดท้ายหลังซ้ายก็สวยนะครับน่าหลังซ้ายนี่สวยเลย ไม่มีเบียดฟุตบาท ไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอ้โห ดอกยังสวยมากครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ แชสซีซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว แต้มสีหัวน็อตนะฮะ อยู่ครบนะฮะ ขอบยางดึงออกมาฮะ ยังเหนียวมาก เม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามอาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาแล้ว เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านใน หัวน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตไม่มีสะเทือนนะแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะผลิตและประกอบประเทศไทย สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เลขตัวถัง เอ็ม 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 หนึ่งห้าหก ลงท้ายด้วย เอช หกสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะฮะ หน้าซ้ายครับ ขอบยางเดือมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกในเดิมหมดนะน็อตก็แก้มซ้ายก็น็อตเดิมนะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ที่สำคัญภาษีต่อแล้วครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก หมดเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆนะกระจกเดิมๆของโรงงานอ่ะรุ่นนี้มีเลขตัวถังให้ดูด้านหน้านิดหน่อยนะฮะก็ เอ็ม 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 ลงท้ายด้วย เอช หกสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูขุมพลังของเขาเลยนะฮะ มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร เกียร์ออโต้ หก สปีดนะฮะพละกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลย โอ้โห อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสองจุดห้า โลลิตรนะฮะ เรียกว่าทั้งแรงแล้วก็ประหยัดนี่สายบ้าพลังต้องชอบแน่นอนนะฮะดีเซล สองจุดห้า ไมล์แท้ๆ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองโครงสร้างเดิมหมดฮะ ซอกในฝั่งขวาแห้งๆน็อตเดิมไม่มีขยับ เบ้าโช้คสวยงามแห้งๆเลยนะซับนงซับในแห้งสนิทมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย แต้มสีหัวน็อตจุดต่างๆยังอยู่ครบเลย แก้มขวามีพลาสติกบังอาจจะดูไม่ได้นะดูด้านข้างเอาว่าเดิมหมด คานเดิมฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม คานหน้าก็เดิมฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับอะไรนะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม แต้มสีหัวน็อตจุดต่างๆอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนเดี๋ยวไปตามนี้นะฮะคานซ้ายเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทนะซับในฝั่งซ้ายเดิมหมดแห้งเดิมหมดซอกในน็อตเดิมหมดทุกตัวแม้แต่ฝากระโปรงหน้าฮะน็อตก็ไม่เคยถอดไม่เคยขยับกันร้อนยังสวยเลยนะครับด้านใต้นี่แห้งสนิท แอล เอช คมคมรูกลมคมกริบนะเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยนะฮะน็อตฝาโปร่งไม่มีถอดเลยโอ้โหเดิมจริงๆนะฮะใหม่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่ะยังฟิตแน่นอนนะฮะ ไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โล เดี๋ยวไปดูด้านในกันปะแม้ว่าจะเป็นตัวรองท็อปก็จริง แต่ได้เบาะไฟฟ้าอ่าไฮโซ นะนี่ แอล ที นะไม่ท็อปยังได้เบาะไฟฟ้า และได้เบาะหนังด้วยครับ นี่มาด้วยสีออกเอ่อเทาเข้มเลย เทาเข้มอมน้ำตาลสวยมาก เพราะว่าไมล์น้อยจริงๆนะ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเบาะโอ้โหแทบไม่สะเทือนแล้ว เนียนเนียนเลยนะฮะอ่ะแผงประตูก็สวยนะฮะ งานพลาสติกนะตัดกับ หนังสีเทาเข้มเนาะแล้วก็วัสดุสีเทาควันบุหรี่สวยๆเลย มีอักษรเชฟโรเลตเท่ๆด้วย ส่วนฟิล์มยี่ห้ออะไรยังไม่เจอ แต่สภาพยังใช้ได้ยังสวยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ประตูหลังขวาครับฟิล์มก็ยังสวยแผงประตูก็ยังเนียนเนาะ เสียดายไม่มีมือจับขึ้นลงอ่ะตัวเบาะกลางก็ใช้ได้นะฮะเท่าที่ดูก็ยังสวยเบาะนี้เหมือน MU-X เป๊ะเลยนะครับสภาพเบาะใช้ได้นะฟอกขึ้นมายังดูดีเลย มีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอนสามตำแหน่งตรงกลางก็จะเป็นที่เท้าแขนกับที่วางแก้วน้ำนะฮะ มี power outlet ด้านหลังมาให้หนึ่งรูนะฮะ แล้วก็มีแอร์เพดาน นะ ปรับความแรงแอร์ได้เอง มีสวิตช์เพดานเนาะ แผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำนะ มีถลอกนิดหน่อย ก็ตามประสาสายท่องเที่ยวต้องมีขนของกันบ้าง มีไฟส่องสว่างให้ดวงหนึ่งนะฮะ เอาสองดวงเลย ตรงนี้อีกดวง มี power outlet ด้านหลังให้อีกหนึ่งนะฮะ แผงพลาสติกก็ใช้ได้ ริ้วรอยมีกันบ้าง อันนี้สายท่องเที่ยวโอ้ไฟให้มาเยอะเลยอ่ะทั้งสามดวงเลยนะโอ้เยี่ยมเลย มีที่เก็บแม่แรงด้วยเนาะอ่ะแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบครันเลยนะฮะโอเค ด้านหลังนะฮะก็คล้ายๆ MU-X เลยพื้นที่เก็บสัมภาระก็โอเคนะให้มาค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เบาะปรับเอนได้นิดหน่อย เอนได้ประมาณนี้ ปรับความสูงหัวหมอนด้านหลังได้ประมาณนี้ แล้วก็แยกซ้ายขวาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะตัวเบาะแถวสามเท่าที่ดูยังสวยนะฮะใช้ได้เลยแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาแผงพลาสติกซ้ายขวาก็ยังใช้ได้อุ้ยไฟให้มาเยอะมากเลยผมชอบ แม่ผมชอบเชฟตรงนี้แหละคือไม่งกเรื่องหลอดไฟให้เยอะมากอ่ะตัวเบาะหลังพับได้แบบนี้เหมือน MU-X เลยพับราบลงไปก็จะเอามาขนของกันได้เต็มที่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปลองนั่งดีกว่าตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะเสียดายไม่มีมือจับช่วยขึ้นลงอ่ะไม่เป็นไรปีนหน่อยแล้วกันนะ อ่ะขึ้นมาแล้วฮะก็พอดีพอดีติดเลยโอ้ติดเลย ตัวเบาะแถวสองเลื่อนได้ไหมเนี่ย เอ้าเลื่อนไม่ได้หรอ เลื่อนไม่ได้เลยหรอเดี๋ยวดูก่อนเลื่อนได้ไหมเลื่อนไม่ได้อ้าวเสียดายน่าจะเลื่อนได้ซะหน่อยนะตัวเบาะถอยมาค่อนข้างติดเข่านะฮะยังไงก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะสำหรับคนขับ อ่ะประมาณนี้ก็พอขยับแข้งขยับขาได้นะฮะแล้วก็ เพดานก็ใช้ได้นะมีแอร์ปรับความแรงได้ได้จากด้านหลังเองเลยนะฮะตัวเบาะใช้ได้นะฮะถือว่ายังสวยยังดูดีแยก หกสิบ สี่สิบ นะฮะองศาการเอนเดี๋ยวดูก่อนลงได้เยอะไหม ได้ประมาณเอ้ยได้เยอะอยู่อ่าได้ประมาณนี้ถือว่านอนสบาย นะครับยังนอนนอนได้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายแผงประตูสวย ฟิล์มก็ยังสวย ตัวเบาะพับได้แบบนี้นะเหมือน MU-X ฮะพับตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยนะฮะเนียนๆไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรฟิล์มก็ยังสวยใช้ได้ตัวเบาะไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือนะฮะสภาพเบาะสภาพหนังอะไรถือว่ายังสวยนะฮะฟอกขึ้นมาดูดีเลยถ้าลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ immobilize ไม่ใช่ imo imo วะไม่ใช่ imo <laughs> มีรีโมทให้ในตัวกุญแจเสียบทั่วไปนี่แหละอ่ามีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะก็สะดวกสบาย นะครับ อ่าสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโล นะ ก็ถือว่าไม่เยอะไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับ กับอายุรถแค่สี่ปีเป็นตัวรองท็อปหรือ แอล ที ก็จะเป็น Air Manual นะฮะบิดเอา บิดได้สี่ความแรง ปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับทิศทางได้สามทิศทาง Air Auto ไม่มีนะเออแต่เย็นเหมือนกันเย็นฉ่ำใช้ได้คอนโซลเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆนะฮะถือว่ายังสวยดูดีเลยนะครับค่อนข้างเนียนตานะครับตรงกลางเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆเนาะตัวหน้าจอนะฮะรุ่น แอล ที ก็จะ เป็นจอแบบนี้นะเดี๋ยวดูว่าเล่นนะอ่าเครื่องเสียงเดิมติดรถ
วันนี้เราก็จะได้ ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ยังใช้ได้นะฮะเป็นระบบสัมผัสด้วย
อันนี้คือทำให้กับลูกหรือว่าทำให้กับตัวเราแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ให้กับลูกเพราะเด็กๆวัยเนี้ย
นี่ เฮ้ยมีบลูทูธมีเอยู เอ็กซ์มียู เอส บี อ่ะก็โอเคนะ
บางทีหลายๆคนก็จะเห็นเลยว่าป่วยบ่อย
ก็ถือว่ายังเล่นได้หลายอย่างเล่นได้เยอะอยู่นะฮะกล้องหลังมีไหม ฮะเอ้ยมีกล้องหลังด้วยนี่มีกล้องหลังพร้อมเส้นนำสายตาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะออปชั่นไม่ได้หวือหวาแต่พื้นฐานก็ออปชั่นครบนะฮะด้านล่างกันบ้างนะครับมีตัวหน่วงลงทางลาดชันนะฮะไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้มีระบบควบคุมการทรงตัวให้มีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังด้วยนะฮะมี power outlet ให้มาค่อนข้างเยอะเลยเจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาด้วยไปตามนี้ได้เลยขอบคุณมากนะครับตัวเกียร์นี่เหมือน MU-X เป๊ะเลยฮะ อ่าเป็นออโต้หก speed นะฮะรุ่นนี้มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้ด้วยหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยดูดีนะฮะเบรกมือก็ทั่วไปนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองตรงกลางเป็นที่เท้าแขนนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะเฮ้ยเลื่อนได้ไหมไม่ได้ ด้านในโล่งอ๋อไม่โล่งฮะมี ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้อีกด้วยนะฮะเยี่ยมเลย ไม่มี Cruise Control นะ แต่มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยนะถุงลมนิรภัย สองใบ ใช่ไหมใช่แค่สองใบนะครับพร้อมเบรก เอ บี เอส เนื้อพวงมาลัยน่าจะสวยนะเขาหุ้มไอตัวนี้มา แต่ไมล์ระดับนี้น่าจะสวยโอเค ปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นลงขึ้นได้สองทิศทางนะขึ้นกับลงจบแค่นั้นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะมีออโต้สักบานไหมเนี่ยอ่าออโต้คนขับนะฮะ เฮ้ยออโต้สี่บาน ได้ออโต้หมดเลยสี่บานโอ้เยี่ยมเลยนะฮะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะ พับไฟฟ้าด้วยไหมเดี๋ยวดูก่อนพับไฟฟ้าด้วยป่ะเฮ้ยพับไฟฟ้าด้วยนี่เจ๋งเจ๋งนี่พับไฟฟ้าด้วยนะฮะแล้วก็ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้มีไฟหน้าแบบออโต้นะฮะมีไฟตัดหมอกด้วยหน้าหลังเลยเยี่ยมไปเลยนะฮะ กระจกหลังทั่วไปนะใช้ก้านโยกเอาแล้วก็ที่เก็บแว่นด้านบนมีให้ไฟส่องสว่างให้มาเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของเชฟเนี่ยดูเด็กเขาไม่งกไฟเลยนะตรงกลางก็มีด้านหลังอีกสามดวงเพดานอีกสองดวงโอ้โหสุดยอดที่บังแดดนะฮะมาด้วยสีเทาเท่ๆพร้อมกระจกแต่งหน้าซ้ายขวา เพดานเป็นสักหลาดสีเทาก็ถือว่ายังสวยดูดีใช้ได้นะครับมีแอร์เพดานครบ เกะซ้ายนะฮะเปิดมาแล้วก็ มีแฟ้มเนาะ มีแฟ้มแต่ว่า คู่มือไปไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้นะเหลือแต่คู่มืออะไรเหลือแต่คู่มือหน้าจอบางจอง ส่วนคู่มือใช้งานเข้าอะไรเข้าสู่อะไรไม่มีแล้วนะฮะเจ้าของเดิมบอกไม่รู้ไปไหนแล้ว เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยได้เข้าเข้าแต่ B-Quik ไม่มีศูนย์ให้เข้าแล้วแม้ว่าจะไม่มี book service แต่ว่าเห็นเจออันนี้แขวนอยู่เดี๋ยวดูพร้อมกันนะมกราปีที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นเข้า B-Quik เนี่ย B-Quik ตอนนั้น สี่หมื่นเจ็ดพัน นะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วไส้กรองแล้ว ล้างเครื่องอะไรวะเนี่ย อ่าเรียบร้อยแล้วก็จะถึงอีกที ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะตอนนี้ก็เลยกำหนดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้า B-Quik ก่อนปล่อยรถให้ละกันนะฮะลื้อไปลื้อมาก็อาดูมีให้ดูเล่นๆนะฮะของเชฟโรเล็กนะฮะ นะปลายปี สองพันยี่สิบ เขายังมีเข้าเชฟไปอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนั้นไมล์ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองเนี่ย นะเนี่ยไมล์ หมื่นสองพัน แล้วก็ตอนนั้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนรองไส้กรองไปก็ตามปกตินะฮะอีกใบหนึ่งอันนี้น่าจะอู่นอกแล้วก็ของเชลเฮลิก นะเชลเฮลิกน่าจะข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนเติมสักล้างไส้อะไรไส้กรองเปลี่ยนไส้กรองนั้นตอนนั้นไมล์สามหมื่นหนึ่งนะตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ดธันวาไมล์สามหมื่นหนึ่งนะครับก็ต้องดูแลกันเองนะเพราะตอนนี้ไม่มีศูนย์ให้เข้าแล้วนะฮะแต่ว่า ยังเข้า B-Quik ได้นะฮะก็ไม่ยากฮะเป็นรถดีเซลก็ดูแลง่ายๆอ่ะสำเนารถกันหน่อยคันนี้มีเล่มแล้วนะเรียบร้อย อ่ะโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ แท้ นะจ๊ะ อ่าป้ายกรุงเทพนะ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบ นะสีดำมุกนะฮะเลขตัวถัง เอ็ม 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 หนึ่งห้าหก อี ลงท้าย H หกสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เครื่องยนต์ แอล พี สอง จี สองศูนย์ศูนย์ห้าหกหนึ่งหนึ่งสี่สาม ดีเซล สี่สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ลองขับกันดีกว่าไป เอาถอยไปก่อนแล้วกันนะฮะถอยกันไปยาวๆมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะพร้อมเส้นกะระยะ ภาพสดใสสวยงามเลยนะฮะพวงมาลัยก็แน่นๆ firm ๆนะจับแล้วกระชับมั่นใจคล้ายๆ มิว เอ็กซ์ นะฮะเป็นรถใหญ่พวงมาลัยก็ต้องแน่นไว้ก่อนนะขับแล้วมันจะได้ควบคุมรถง่ายๆนะฮะ อ่ะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะก็ถือว่าแรงดีฮะพละกำลังเหลือๆพุ่งๆเลย นะเบรกจึ๊กแน่ช่วงล่างยังแน่นนุ่ม นะเบรกดีเครื่องเดินเรียบใช้ได้อ่ะความคล่องตัวกันบ้างฮะ ปั๊บดูซิการกลับรถในพื้นที่แคบๆต้องโยกไหมไม่ต้องนี่เหลือเลยนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะเหลือเลย นี่ความคล่องตัวยอดเยี่ยมด้วยนะฮะแม้ว่าจะเป็นรถไซส์ใหญ่ กลับรถกันง่ายๆนะเวียงกันแบบนี้เลย นะฮะโอเคนะ เรียกว่าใหญ่จริงแต่ยังคล่องตัวนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะฮะ และข้อดีก็คืออะไหล่ หลายๆส่วนยังใช้ของ Isuzu ได้นะเช่นเรื่องช่วงลงช่วงล่างนะฮะ อ่าแต่ว่าที่ใช้ไม่ได้คือเครื่อง คนละตัวนะแต่ไม่ยากฮะด้วยความเป็นดีเซลนะก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบโคโลราโดนะก็ยังมีอะไหล่เยอะนะครับมีอู่ที่ชำนาญเยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ ซีเรียสว่าจะต้องมีศูนย์บริการให้เข้าก็ สามารถเล่นได้นะหาอู่ดีๆหาช่างดีๆแล้วก็เดี๋ยวนี้มีคลับมีชมรมเยอะนะฮะเข้าไปหา community ไปปรึกษากันได้ว่าอะไรตัวนี้ซื้อที่ไหนอาการนี้หาช่างคนไหนผมว่าเล่นได้ในราคาย่อมเยาวกว่า มิว เอ็กซ์ หลายแสนเลยเดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะไป Chevrolet Trailblazer นะฮะแม้ว่าปัจจุบันนี้บริษัทแม่เนี่ยเลิกทำตลาดในประเทศไทยไปแล้วแต่ก็ยังมีใครหลายคนยังตามหานะฮะเพราะว่าสมรรถนะนี่ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมในราคาเบาๆสบายกระเป๋าและที่สำคัญมันยังดูแลรักษาง่ายด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นญาติห่างๆของเจ้า มิว เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นอะไหล่หลายๆส่วนเนี่ยยังใช้ทดแทนกันได้กับ Isuzu เลยยกเว้นตัวเครื่องยนต์นะฮะที่เป็นของเชฟเองอ่ะวันนี้ครับรถบ้านมือแรกมือเดียวครับและนี่คือโฉมสุดท้ายล็อตท้ายๆเลยก่อนที่จะเลิกกิจการในประเทศไทยไปนะฮะเป็นโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ แท้เป็นตัวรองท็อปฮะหรือดีเซล สองจุดห้า แอล ที Auto ขับ สอง ล้อนะฮะวันนี้ครับราคา Walk in หน้าร้านนะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวหาไฟแนนซ์ให้อาจจะยังมีไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์รับจัดแต่ส่วนใหญ่นี่อาจจะไม่ได้จัดไม่เป็นไรเดี๋ยวฝ่ายขายหาให้ครับอ้าวราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยรถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบรนด์นี้ไม่มี warranty ให้ท่านนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว สิบเก้าศรีปกรณ์รับประกันให้เองด้วยกัน สาม ส่วนนะ เดี๋ยว สิบเก้าศรีปกรณ์รับประกันให้เครื่องยนต์เกียร์ และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวก่อนออกรถเนี่ยไม่มีแม้ว่าจะไม่มีศูนย์เชฟให้เข้าแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้า B-Quik ให้แล้วกันนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่าสาวกเชฟเชื่อว่าใครหลายคนนี่โอ้โหเล็งแล้วห้ามช้าเด็ดขาดนะ ไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลฮะ รถบ้านมือเดียวได้สีดำเท่ๆแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม